เค ไลฟ์แล้ว เอ้า อ้าวทำไมหน้าจอมันขาวล่ะ เอาตกใจ เอ้า
อ่ะ refresh เลย
โอ้เดี๋ยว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 โอ้ไม่ได้เดี๋ยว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 โอ้ชิปลอสแล้วโอเคโอเคอ่าโอเคหน้านี้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเราใช้หน้าเดียวกันดีกว่า <laughs> โอเคเราใช้ไอ้นี่เราไม่ได้ใช้โคมเราใช้เป็นอะไรเนี่ยอ่า Explorer อ๋อโอเคโอเคเกือบแล้วเกือบแล้วฉัน โอเคฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเออ น่ารักเลยกู โอเค
อืม
อ่าฮะวันนี้คุณเวยาก็ไลฟ์ใช่ไหมคะ หืม
พี่ยาคะ
ตายยังวะ
อ้อ My God อ้อ เออ โทษที เอ่อ
อ่าฮะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะไลฟ์ดีไหม ดูเสียงดิ มัน
อ่าแล้วแต่สวัสดีครับคุณโอริโอยินดีต้อนรับนะฮะเออ
มันแย่มากเลยอะ อ๋อ มาเร็วจัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีฮะโอ้ย
โอ๊ย
ค่ะ
เอ้ยอวตารของคุณ ดี เอ็ม อยู่ไหนเนี่ยเออเดี๋ยวหาก่อนลืม
เฮ้ย
อวตารคุณอยู่ไหนอ่ะ Oh no เราเปิดดูยังไงได้บ้างเนี่ยเราเปิด Source เอ พี ไอ ได้ไหมไม่ได้ Channel Channel Lock คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ่านี่ไงนี่ไงเดี๋ยว อ่าเปลี่ยนเป็น ดี เอ็ม มา เอ้ยตายแล้วเวลาเตรียมตัวฉันไม่มี เออไม่เป็นไร อืม ฉันจำได้ว่าฉันน่าจะมีอวตารของคุณทำเผื่อไว้อยู่อ่ะตัวนี้ไง เซฟ เปต้องยินดีต้อนรับครับเปลี่ยนโปรไฟล์มาใหม่เหรออ๋อโอเคครับเออ ก็ก็ดูดีนะเหมือน <laughs> คุณบรรจุแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> สภาพ เออ อันนี้ก็อันไหนอันนี้ใช้อ่าแอด เยี่ยมมา แล้วก็แอดภาพเข้าไป ชึบอ่าไหนวะ โอเค ตัวนี้แหละอ่ะเรียบร้อยเซฟ จากนั้นก็ copy อ๋อลืมไปเลยว่าจะต้องทำอันใหม่หรือเนี่ย อ่าเป็นอะไรอ่ะ browser source ใช่ป่าวะ อ๋ออ๋อนี่ ปึ๊บ โอเค add อ๋อเดี๋ยวนะ เออ โอเค อ่า โอเค คุณ ดี เอ็ม มาแล้ว ดี เอ็ม ตัวน้อยของเรา
ครับ ตัวละครผมเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ๋อ เป็นตัวน้อยๆฮะ เออ วางไว้
ตัวน้อย
<laughs> เออ ตัวน้อยๆ
เอ้ ย
น่ารัก เออ เป็นน้องก้อนน้องน้องก้อนขนดำๆ
เอ้ย <laughs>
เอาไว้ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกันอ่ะ เอ๊ะ ตรงไหนดี
พี่ขอด้วย
เออ ฮะ
นั่นสิเอาไปตรงไหนดี
เออ นั่นดีไว้ตรงไหนดี <laughs> ทุกคนไว้ไหนดี เอาไว้ข้างๆผมแล้วกัน เออ น่ารัก น่ารัก เออ
ซ้ายซ้ายบนไม่รู้สิ
ซ้ายบนเหรอ
ถ้ามันก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ เฮ้ย ภาพไม่ชัดเลยวะ
ใช่จริง นี่ก็บอกว่า
เอาเอา
<laughs> นี่ก็เอาไว้ตรงไหนก็ได้นั่นแหละ
โอเคฮะ เอาซ้ายบนแล้วกัน อ่ะ อ่ะ วางไว้ซ้ายบน ซ้ายบน เออ เพราะว่าเดี๋ยวตัวละครอีกสองตัวจะมาถึงก็จะเยอะกว่านี้นะฮะ <laughs> ตัวตุ๊กตาตุ๊กตา
เดี๋ยวมันจะแบบว่าอัดแน่น
มันอัดแน่นไปเยอะแล้วอะตอนเนี้ย
อัดแน่นกันหมด
อัดแน่นไปด้วยตัวละครที่มันเดินแบบหลั่นล้า
เลย <laughs> เอ้ยแล้วทำไมคุณโจเอาผมไปแขวนอยู่ข้างบนตรงนั้นเรา
เออ มันน่ารักนะฮะ เดี๋ยวนะต้องเขียนชื่อด้วยนะ อ่า rename
ไปเปลี่ยนสีเป็นลูกเต๋ามา
อ๋อ โอเค เป็นอ่า
สี่ร้อยได้เก้าสุดยอดไปเลย
ฮะ
จริงจัง
<laughs> สี่ร้อยได้เก้าคุณเทีย
เอ้ยก็น่ารักดีออก
<laughs> คุณเท
เอีอ
ย
ดีร้อยได้เก้านะฮะ
โอ้ไม่ได้ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ดีร้อยอะไรกัน มันแย่มาก ก็เดี๋ยวเหมือนหัวหมวกฉันจะบังดีร้อยแฮะ สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับคุณเจสสิก้า ยินดีต้อนรับนะฮะ
ได้เก้าสองแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไงดี
อ่ะสี่ร้อยอีกรอบ โชคชะตาจงสถิตแก่ฉัน
คุณคุณเทียบอกโชคชะตาจงเกิดแก่ฉัน
เออ
ดิฉัน ความชิบหายจงบังเกิดแก่กู <chuckles>
ไม่นะทุกคน ช่วยผมด้วย ผมจะโดนบูชายัน
อ่ะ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 
เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยโดนเลยค่ะโดนเลย
ลาก่อย
ให้ผมทอยดีร้อยบ้างดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวดูซิจะได้อะไรมา โล ผมว่าขนจะไม่ร่วงอีกนะ เก้าสิบเก้า
ร่วง
เออ
เฮ้ยเก้าสิบเก้า
เย
ผลร่วงหรือเป้ล่า
ไม่ ไม่ขนร่วง ขนไม่ร่วง เก้าสิบเก้า ผมจำได้ ผมจำได้ เพราะว่าไอ้ที่ขนร่วงจริง ห้าสิบหก ผมจำได้
<laughs>
ตอนนี้คือโดนไปสองรอบตลอดแล้วเนี่ย อ้ายจะเพิ่งถอดคำสาปมานะ ตอนนี้ขนกลับมาขึ้นแบบสวยงามๆนะฮะ เออ ขนของฉันขึ้นมาสวยและเงางาม ตอนนี้ปกติแล้ว เอ
สี
อ
ก็ดวงก็โอเคแหละคิด
ใช่ไหมใช่ไหม แต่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  เอาไงดีทุกคนเราจะไปไหนกันดีวันนี้
ก็โดยความพร้อมครับผมก็
อืม ไปทะเล
<coughs> อุ้ย ขออนุญาตอ่าเปิดบทก่อนแล้วกัน
อะไร
ครับก็ ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Dungeon and Dragon นะครับสถานที่ที่ซึ่งเปิดจินตนาการสำหรับทุกๆคน ให้อยู่ในโลกแห่งจินตนาการในแฟนตาซีและเวทมนต์ นะครับก็ วันนี้พวกเราก็ไม่เจอกันค่อนข้างนานทีเดียวนะครับผม
สวัสดีค่ะ โอ๊ยแชตไม่
ใช
ดีฮ
ขึ้นอะแต่ไม่
่
ะ
เป็นไร เบลอเอาก็ได้
อืมซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการอ่าบูชาคนไซรอสอยู่นะด้วยเอ่อ
ถึงจะขึ้น
วงแหวนเวท
no
วงแหวนเวทบูชา
เออ สวัสดีค่ะ
ในตอนนี้
no ช่วยด้วย
<laughs>
นี่มันวงแหวนเบบิงกาส
โอ้อะไร
อืม
สวัสดีค่ะ
<coughs> ส่วน
ค่ะทุกคน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยิน
นะครับ
ดีมากๆยินดีมากๆอืมก็
นี่ฮา
จากการเดินทางครั้งที่แล้วของพวกคุณเนี่ยพวกคุณได้ ไปเยี่ยมเยียนที่ประภาคารแห่งหนึ่ง นะครับผมที่อยู่
อืม
ทางตะวันตกจากที่นี่ไกลหลายสิบไมล์ด้วยกัน ที่นั่นคุณได้พบเข้ากับ
โอ้
เจ้าปู พูดได้ที่รับใช้ให้กับ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
เอเลี่ยน
ผีเหรอเอเลี่ยนอืมเอเลี่ยนไม่น่าใช่นะว่าโลกนี้มีเอเลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้นั่นแน่
เอ
อืม
๊
แน่
ใครที่ได้เล่นบอลเดอร์เกตสามมาก็ต้องรู้แหละ
<laughs>
ไม่มี
<laughs>
ก็ ก็เรียกว่าเป็นผีพรายน้ำแล้วกัน ที่ คุณก็ได้ไปปราบปราม แล้วก็คืนของที่เขาต้องการได้โดยสำเร็จด้วยดีแล้วก็ค้นหาของมาได้จำนวนหนึ่งเนาะ แต่ก็
เอ๊ะจำนวนหนึ่งใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งหนึ่ง
แต่ แต่แต่ไม่ผิดผมใช้เงินไปกับการออกคำสาปหมดแล้ว
ว้า
<laughs> หมดตัว โอ้
แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่ถูกถอนคำสาปเพราะงั้นก็คือ คุณไอแซคนะใช่แล้วก็
อืม
จะเรียกว่ายังไงดี พวกคุณก็เดินทาง ล่าสุดก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านนะแล้วก็พักผ่อนกัน
อืม
แต่ว่าวิกฤตการณ์ในแฟนดารินนั้นก็ยังไม่คลี่คลายด้วยดี เพราะว่าก็ยังมีงานให้พวกคุณทำอยู่อีกบ้างจำนวนหนึ่ง นะครับ
อืม
นั่นแหละ คือสิ่งที่พวกคุณต้องทำกันในวันนี้ หรือพวกคุณเลือกที่จะ ใช้อิสระของตนเอง แก้ไขปัญหาในการเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่พวกคุณจะเดินไป นั่นก็อยู่ที่เรื่องราวต่อจากนี้จะกำหนดชะตาของพวกคุณเป็นอย่างไรครับผม
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อสลายวงเวทแป๊บหนึ่งครับ ขอ Dispel Magic แป๊บ
อ่าฮะโอ้แย่มากเลยอะบิงกัสน่ากลัวมากฮะเรียกได้ว่าผมซวยเพราะมันตลอดเลยน่ะเออรอบที่แล้วก็
อืม เฮ้ยวันนี้คุณยังไม่เจอเลยนะ
ใช่แล้ว
พี่ทำตัวเองค่ะ
โอ้แย่มากพี่อยากขายของอะ <laughs> ตอนนี้เงินไม่เหลือแล้วเหลือสี่บาทเนี่ยเงินมันน้อยมากเลยที่อยากจะขายของอะตอนนี้จะได้ไหม
โอเค
เออ
ก็ recap จบกันแล้วเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับผม โดยที่ว่าพวกคุณอยากจะทำอะไรดีในวันเท้าความก่อนแล้วกัน เนื่องจาก <coughs> เราก็ไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานเนาะที่นี่มันยังมีวิกฤตการณ์เอ่อมังกรตนหนึ่งที่มันทำรังอยู่ในบริเวณนี้เข้ามาอาศัยหรืออะไรก็ตามแต่ครับผมทำให้สร้างความหวาดกลัวได้เป็นจำนวนมากโขเลยให้กับเหล่าชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้นะ
ครับ อื
อืม
ม
ใช่พอคุณอาจจะต้องแก้ไขวิกฤตการณ์นี้แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่ามังกรตนนั้นอาศัยอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ
อืม ครับ
อ่า
อ๋อ
ครับวันนี้พวกคุณจะทำอะไรกันดีละกัน
โอเค โอเคอ๋อสวัสดีครับคุณมิคาเอลโอเคอ่าผมอยากจะขายของ
ครับ
<laughs> เงินน้อยเงินน้อยมากเอ้ยเหลือสี่บาทนี่รับไม่ได้อ่า
ว้า
เหลือสี่เหรียญทองรับไม่ได้
อืมขายของเหรอเอ้ยคุณจะขายอะไรดีกว่า
ใช่ อ่าผมมีหอกอยู่อันนึงอ่ะแล้วไม่มีใครใช้ด้วยผมก็ใช้ไม่เป็นอ่ะไม่ได้เชี่ยวชาญอาวุธเนี้ยผมขายได้ไหมฮะ
ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับไปที่ร้านขายของประจำเมืองก็ได้เลยแล้วชิว
เออไลออนชิลอ่าต้องไปที่ร้านขายอาวุธหรือว่าไปร้านขายอ่าโลหะดีฮะร้านเนี่ยไอ้นะร้านตีเหล็กอ่ะ
เนาะ ร้าน อืม จริงๆก็ไปได้ทั้งสองที่นะครับผม
อืมเอาไงดีทุกคนช่วยหน่อย <laughs> เออคุณเทียผมขายที่ไหนดีฮะเออ
เอ่อ ขาย ๆ ไปเถอะค่ะ
อะไร
อุ้ย
ขาย ๆ ไปเลย
เออ
อ่างั้นเอาไปขายที่โรงตีเหล็กก็ได้มั้งเพราะว่าเผื่อเขาเอาไปหลอมได้อะนะเออนะคะอ่ะลุงลุงชื่ออะไรวะ
อืม
เออ
อ่ะ
ลุง
ตัวละครตัวละครจำได้ตัวละครจำได้ว่าลุงคนนี้ชื่อว่าลาน่านะฮะ
อะไรนะ
ลาน่า
เออเออคุณลุงลาน่าครับอ่าผมอยากจะขายของอะฮะคุณลุงรับซื้อหรือเปล่าอย่างน้อยเศษเหล็กก็ยังดีอะ
พอ โอ้เจ้าอยากจะขายอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ่าพอดีว่าผมมีหอกอยู่อันนึงอะฮะเนี่ยฮะผมใช้ไม่ได้อะผมอยากจะขายให้กับลุงอะได้หรือเปล่า
หอก อืมหอก อ้อหอกมือสองเหรอ
ใช่ฮะ
ข้ารับนะ ห้า silver ห้าเหรียญเงินเท่านั้นแหละ
โอ้ยทำไมมันน้อยจังอะลุง ขอสักหนึ่ง
อืม
<laughs> ห้าห้าเหรียญก็ดีกว่าเออขอสักหนึ่งเหรียญทองได้ไหมเนี่ยเออ <laughs> อยาก
อืมหนึ่งเหรียญทองก็เจ้าอยากจะ ขายราคาทุนเลยอย่างนั้นหรือทั้งที่ของมือสอง
เฮ้ยขอขอที่ยังไม่ได้มือสองนะเรียกได้ว่าผมได้มานี่ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ
แบบนี้เนี่ยนะ
เรียกได้ว่ามือหนึ่งชัด
แต่ก็ อยู่ในมือของเจ้าก็นับว่าเป็นมือสองอยู่ดีนี่นา
สวัสดีค่ะ โอ้ตายแน่เด็กใหม่
ๆเอ้ยผมขอใช้ persuasion บอกขอสักหนึ่งเหรียญทองได้หรือเปล่าถึงจะฆ่า
คิดเยอะค่ะ ตายชัวร์ ๆ
อ่าลองดูทอนให้หน่อย
เธอ <laughs> ตรงไหนว่า persuasion
อ่าลองดูทอนให้หน่อย
อ่ะ normal ใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
เออ
ตายอย่างเขียดแน่นอนกู
เอ๊ะสิบ
มือสองก็มือสอง
อ่า
ห้า silver เท่านั้นไม่งั้นข้าไม่ซื้อ
ก็ได้เออผมขายห้า silver ก็ได้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรขายได้บ้าง <laughs> ขายตัว
ว้า
เอน้ำมันนี่คืออะไรอ่ะ อืม
โอ้ใครเข้ามา
เอ เอ่อฮะใครเข้ามา ไม่มีใครมา
อือใครเหรอคะ?
อ๋อคุณแซคนี่นะสวัสดีครับ
คุณแซค คุณแซค
เออ
คุณแซค
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออคุณแซคสวัสดีฮะยินดีต้อนรับ
คุณแซค
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เออหายหน้าหายตาไปนานเลยนะคุณแซค
คุณแซค
เขาพูด เขาไม่พูดกับเราอ่ะ
ใครคุณชักค่ะ
ว้าย
เขาหยิ่งอ่ะเฮ้ยเขาไม่พูดกับเราอ่ะเออ
คนขอขอเสียงใหม่ครับคุณขอขอเสียงใหม่คนที่มาใหม่ขอเสียง
เออ
อุ้ย
อ๋อไม่นะเขาไม่พูดกับเรา
อุ้ย
เออ
เอ้ยได้ยินเสียงอยู่คุณบอกได้ไงว่าเขาไม่พูด
อันนี้ จริงเหรอ
ฮัลโหล
อี
ฮัลโหล
จริง
ได้ยิน
นั่นเสียงของมนุษย์หรือเปล่า
ทำไมเทียไม่ได้ยินหรือเทียไปเผลอปรับเสียงกดแซกก็ไม่นี่
เออผมก็ไม่ใช่ไม่ได้ยินเหมือนกันนะ
เสียงไม่เหมือนเดิม
แต่ผม แต่ผมได้ยินนะเออ
อ๋อ
ได้ยินกูยัง
อ๋อ
ว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ว่าอยู่ เออเป็นไงฮะเป็นไงบ้างครับ
อืม ไปดีไหมครับคุณแซก
ใช่ฮะ โอ้ยหายไปนานเลยยินดีต้อนรับครับ
โอเคผมทำการเพิ่มห้า
อืมดี ดีครับ
silver ให้ตัวละครของคุณแล้วนะ
อ่าฮะแล้วก็อ่า DM จะเป็นคนลบหอกหรือว่าผมลบหอกให้ฮะ
ผมลบไปแล้วครับ
โอเคครับ ได้ฮะ
ด้วยความรวดเร็ว
อ่าฮะ
อืม
เอซีเคโอเคขอบคุณฮะเออ เออโอเคได้ห้า silver ก็ยังดีอะนะอืมถึงมันจะน้อยก็เถอะ
อืม
เออ นั่นแหละ save
อืม ราคาเท่านี้มันก็ถูกต้องแล้ว
เออ
เพราะว่าหอกมันเป็นของที่หาได้ง่ายๆทั่วไปราคามันก็เลยไม่สูงมากแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ น่าจะได้ราคาสูง
โอ้ยแย่มากเลยอะ
ในนี้ไม่น่ามีคนหน้าหล่อนะคะ ใครหน้าหล่องั้นเหรอ <chuckles> เอาคนหน้าหล่อไปขายเนี่ย <chuckles> ใช่เหรอ
อะไรนะ
ว่า
มันมีด้วยเหรอ
อ๋อ ฉัน ฉัน ฉันบอกว่าเอาคนหน้าหล่อไปขายน่าจะได้ราคาสูงนะ
ใครนะ อ๋อ
นั่นสิใครในกลุ่มเรามีนะ <chuckles> อ๋อคุณแซคอ๋อ
นั่นน่ะสิ
คุณแซค
เดี๋ยวนะกลุ่มกลุ่มกลุ่มเรามีคนด้วยเหรอ
มี มันมันแค่ภาพลวงตาฮะเออทั้งหมดทั้งมวลที่แค่ภาพลวงตานะฮะเออที่จริงคุณแซกก็ไม่ได้ใช่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่เป็ดนะฮะไม่สิเขาเรียกตัวอะไรเพนกวินเออเขาเป็นคนแคระนะ
เฮ้ยกลุ่มกลุ่มเรามีคนด้วยเหรอ อ่า
อ่า ตอนนี้เขาเป็นหนูแล้วค่ะ
เออจริงด้วยเขาเป็นหนูไปแล้วอ่ะ <laughs> เออเอาเป็นว่าทุกคนจินตนาการว่าเขาเป็นอ่าคนแคระที่ใส่หมวกมิกกี้เมาส์แล้วกันนะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ใส่หมวกมิกกี้เมาส์
อ่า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 
นี่ก็น่ารักดีออก มิกกี้เมาส์เลยนะเออ ว่าไป
ไม่มีที่จะวาง
ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อเออเออใช่ลืม
เอาเดี๋ยวนะไม่ได้เล่นนานจนลืม
มีคน recap ได้ไหม มีคน recap ได้ไหม
สิครับ
ความเดิมตอนที่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
recap
ความแล้วตอนที่เดิมครับ
ความเดินตอนที่แล้วเราแต่งงานกันไง
สวัสดีค่ะมาใหม่สวัสดีค่ะ ไม่มีคนเลยนี่หว่า ใช่ มันไม่มีคนเลยนี่หว่า
เอาสวัสดีครับเอาคุณย่าตัวไหนล่ะครับคุณย่าเป็นอ่าเป็นกวางฮะ
มันมีแต่สัตว์ยังไงล่ะ
กวางปะวะ
ฮะ กวางบ้าอะไร
เอาเดี๋ยว
หนูเว้ย
เอ้ยทำไมไลฟ์มันเอาทำไมไลฟ์มันร่วงล่ะเอาแย่ละ ก็แปลกมาก
อ่าฮะเกิดอะไรขึ้นไรบินเหรอ
เออไลฟ์บิน <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ